ตำนานพญาคันคาก พระยาเอกราชครองเมืองชมพู มีมเหสีชื่อพระนางสีดา พระนางสีดาให้กำเนิดพระโอรส ลักษณะแปลกประหลาดคือ ผิวกายเหลืองอร่ามเหมือนทองคำแต่เป็นตุ่มตอเหมือนผิวคางคก
พูดชัด พูดไม่ทัน
คนทั้งหลายจึงขนานนามพระกุมารว่าท้าวคันคาก ซึ่งคันคากก็แปลว่าคางคกนะคะ เมื่อเติบโตเมื่อเติบใหญ่ขึ้น พระกุมารประสงค์จะได้พระราชายาที่มีสิริโฉมงดงาม แต่พระยาเอกราชได้ห้ามปรามไว้ด้วยทรงอับอายในรูปกายของท้าวคันคาก ท้าวคันคากก็ไม่ย่อท้อได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากพระอินทร์ด้วยบุญบารมีมีแต่ชาติปางก่อนของท้าวคันคาก พระอินทร์จึงเนรมิตปราสาทพร้อมทั้งประทานนางอุดรกุรุทวีปให้เป็นชายา ส่วนท้าวคันคากเองก็ถอดรูปกายคันคากออกให้กลายเป็นรูปงาม พระยาเอกราชยินดีกับพระโอรสจึงสละราชบัลลังก์ให้ครองเมืองต่อ ทรงพระนามว่าพระยาคันคาก แต่มีผู้เดือดร้อนคือพระยาแถนผู้อยู่บนฟากฟ้า เพราะมนุษย์หันไปส่งสวยให้พระยาคันคากจนลืมบูชาพระยาแถน มหายุทธแดนอีสาน พระยาแถนจึงกลั่นแกล้งสั่งงดพญานาค ไม่ให้น้ำในฤดูทำนา ทำให้เกิดความแห้งแล้งข้าวยากหมากแพงชาวเมืองจึงไปขอร้องพญาคันคากให้ช่วย จากการสู้รบของสรรพสัตว์กองกำลังทหารทั้งสองฝ่ายที่ไม่มีใครยอมกบเขียดถูกส่งมาเป็นทัพหน้าของพญาคันคาก แต่ถูกพญาแถนเสกมนต์เป็นงูพิษออกไล่กัดกินกบเขียด จึงเป็นที่มาว่าทำไมกบเขียดจึงกลัวงู ทางไหนต่อคะ
พยาคัน
พระยาคันคากเห็นท่าไม่ดีจึงสั่งให้รุ้งเหยี่ยวไปไล่จิกงู จึงเป็นที่มาว่างูจึงกลัวรุ้งเหยี่ยว พระยาคันคากจึงเสกสุนัขให้ออกมา
พญาแถน
พญาแถน <laughs> พญาแถนแค้นใจจึงเสกสุนัขให้ออกมาไล่ลุงเหยี่ยว จึงเป็นที่มาว่าลุงเหยี่ยวจึงกลัวสุนัข พญาคันคากจึงแก้เกมกลับด้วยการให้ฝูงลิงไปไล่สุนัขแต่สุนัขไม่กลัวและกลับไล่กัดลิง จึงเป็นที่มาว่าทำไมลิงจึงกลัวสุนัข เมื่อเพลี่ยงพล้ำพญาคันคากจึงสั่งให้ฝูงผึ้งต่อแตนบินไปกัดต่อยทหารของพญาแถนทำให้ทหารแตกกระเจิงพญาแถนจึงเสกเพลิงไฟเผาฝูงผึ้งจึงเป็นที่มาว่าทำไมผึ้งต่อแตนจึงกลัวไฟอันเนี้ยนะคะ พญาคันคากจึงเกณฑ์กองทัพสัตว์มีพิษทั้งหลายได้แก่มดผึ้งแตนตะขาบกบเขียดเตรียมยกทัพขึ้นไปสู้กับพญาแถน ตลอดช่วงเวลาของการสู้รบทั้งสองฝ่ายไม่มีทีท่าว่าจะมีฝ่ายใดแพ้ฝ่ายใดชนะ
สู้รบทั้งสองฝ่าย
จึงมีการท้ารบแบบยุทธหัตถีเพื่อที่จะไม่ให้ไพร่พลต้องมาบาดเจ็บล้มตาย และในคืนเดือนดับพญาคันคากได้สั่งมอดให้ไปทำงานลับ คือไปแทะอาวุธปืนผาหน้าไม้หอกดาบของพญาแถนให้ใช้การไม่ได้
รุ้งขึ้น
มีไหม รุ่งขึ้นพญาคันคากสั่งให้พญานาคแปลงกายเป็นหางช้างขึ้นไปสู้รบด้วยกัน เมื่อถึงคราวจังหวะเหมาะให้เอาบ่วงบาศพาดพัน คอพญาแถนไว้อย่าให้หนีไปได้ และเมื่อช้างของทั้งคู่สู้ และเมื่อช้างของทั้งคู่จู่โจมยุทธหัตถีกัน พญานาคที่พรางกายเป็นหางช้างเห็นว่าพญาแถนไม่ทันระวังจึงบิดกายเป็นบ่วงบาศคล้องคอพญาแถนไว้จึงตกจากหลังช้างกลางสมรภูมิและพ่ายแพ้ไปในที่สุด พญาคันคากเจรจาต่อพญาแถนขอให้เมตตาชาวเมืองประทานฝนตามฤดูกาลทุกปี และเพื่อไม่ให้พญาแถนลืมพญาคันคากจึงทูลเสนอว่าจะให้ชาวบ้านจุดบั้งไฟขึ้นมาเตือนพญาแถน ก็เห็นชอบด้วย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกๆ 6 เดือนซึ่งเป็นช่วงฤดูทำนา ชาวอีสานจึงมีประเพณีบุญบั้งไฟเพื่อบูชาพญาแถน เพื่อจะได้อำนวยความสะดวกตลอดฤดูเพาะปลูก และเมื่อพญาแถนประทานฝนลงมาถึงพื้นโลก บรรดากบเขียดคางคกที่เป็นบริวารของพญาคันคากก็จะร้องประสานเสียงเพื่อแสดงความขอบคุณต่อพญาแถน จบแล้วค่ะ